สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเลยเนาะพี่น้องที่บ่าวเอมาซอยอ่าตัดเข่าแล้วก็มัดเข่าซอยบ่าวดอนพี่น้องเอ้ย มาซอยซอยกันหาเนาะ <coughs> มีอ้ายเอื้อยทางฝั่งไทยเพิ่นว่า ไปซอยกันเด้อพี่น้องเพิ่นว่าห้ามทีมห้ามป้ากันย่ำมีเบียกมีงาน ไม่รู้เป็นบ่าวเด้อเหมือนกู เป็นมื้อที่สองเลยพี่น้องเอ้ย มือไรกับมือนั่นพี่น้องฝนมาไว้คือยังนี่เนาะช่วงนี้เพิ่นมาพายุที่เขา บ้านนี่ก็มัดบ่ทันแนวพี่น้องเอ้ยพายุก็ได้มาก่อนเนาะประมาณสามโมงเขาลงบ่ายโมง ได้เฮ็ดเวียกสองชั่วโมงนึงพี่น้องฝนก็มามื้อนี้เฮาได้ นั่งประมาณ สองสาม ชั่วโมงคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยก็มาตามเคยพายุกะฝนนี่ก็ มาไว้คือยังนี่ มื้ออื่นคือสิมาคักกว่าหมู่เพิ่นว่าวันที่สามที่สี่ที่ห้าเฮาแต่ที่เก่าบ่จักฝนสิมานี่ อันนี้ กับให้นี้เนาะที่มัดบ่แล้วมื้อเช้านี่เป็นตัดให้นี้ ให้นี้ ผู้ที่สามให้ครึ่งพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
เบรกเกี่ยวบ่แล้วซะมื้อเช้านี่
ฝนมาอีกแล้วโอ้ทีเดียวอยู่ว่านั่น
นี่มาแล้วเด้นี่ คันมาทางนี้บ่เหลือดอกนี่ เขาพ่นบ่ได้พี่น้องไอ้ทางนี้ก็ แปลนบ่ล่ะ
เหลือประมาณสิบกว่าไห่นี่ค่ะ
อือ
ไม่แน่นอน
โอ้จุดสุดผู้เขาเฮ็ดแล้วเบิดทางจนแปลนงัวก็เริ่มออกมาทงแล้วเด้งัวนี่แต่ว่าเกี่ยวเขาแล้วนี่ นี่น่าสิดงให้นี่เด้อตัวมัดบ่ได้เอาบ้านนี่เนาะ แต่ก็ต้องให้นี้ให้นี่แล้วก็เหลือให้อีกสองให้ ไปเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องผ่าพ้นมาแล้ว ฮะ
แล้วข้าวเดียวอ่ะ
เออ คือสิไว้เติมดอกพี่น้องไงพอมัน มันเป็นแบบบางๆเขาเพิ่นตัดบางๆ เห็นลายเดียวนี้คือว่าฮุบใบเติมอยู่เลย คือว่าเอตาจินานาเนาะเพื่อสิไปแถวหนึ่งได้นี่ก็ เป็นทลายเป็นเฮิงพี่น้อง
เขาไม่ดูเพื่องนะ
เออมีแต่เฟือง
ไม่ไม่เขา
<laughs> เบาแห้งดีมันคือหน้าเบาเอได้เป็นหมาเป็นหน่วยอยู่ มือหดหมาของดิ อยากดีเราลาบลาย อะไรแถวหนึ่งนะไปไปเข้าตัววัดเขาพี่น้องแล้วฝนสิมา ตอนนี้ก็แล้วอะไรพี่น้องให้นะให้มาง่ายนะข้าวเดียวเนาะ คิดว่าพ้นจิตตกเลยข้าวฮุบเผานี่ ไปเว้ยล่ะพ้นกะ บ่มีดะ
โอ้ตกนะ
มาลงให้นี่บาทนี่ให้หน่อยๆนี่แต่ก็โตให้นั่น แต่ก็ยังให้นี่ก็ให้นี่หน่อยๆเดี๋ยวพี่น้องเลยบ่เฮิงหรอกเนาะ ข้าวเดียว ฮุบสองคน ถ้าไปฮุบผู้เดียวน่ะก็แนบหน้าแนบหลังอยู่ได้นี่ <laughs> เพิ่งได้สิคำเนาะเพิ่งได้สิคำ ตัดได้เพิ่นตัดนี่ ให้สามแถวเพทางยาวนี่ ไปเดี๋ยวไปมัดต่อพี่น้องเลย รถลุ้นกันสิเดี๋ยวจักโมง อ่ะพี่น้องตอนนี้เฮามัดกันสิแล้วแล้วเนาะเหลือให้สุดท้าย ตะเวนก็มองที่โต๊ะผู้ละ ก็ถือว่าไว้เติบพี่น้องเลย นี่ แนวก็สิคนเนาะคนซอยเพิ่น จะแล้วพุ่นละ แค่แน่มันนี่ <coughs> มันบ่แดดปานใดเพราะว่าแดดอยู่กับลมพี่น้องมันเย็นดี
เดี๋ยวเนาะข้าวเดียวเนาะ
อืม ไม่เตอเห็นบอกข่อยมาซอยในไว้โลด
เราเองมาไปได้เนาะ
มัดไว้มัดเขาไว้นี่มีใครอยากได้ไปเป็นลูกเคยบ่วะ <laughs> เมื่อเช้านี้บ่เอเกียวอยู่หั่นอยู่แจนะให้น้อยยังบ่แล้ว เหาะเมื่อยแห้งพี่น้อง ก็เลยมามัดตอนแรกเอาซะเนาะมัดทำกันสองคนพี่น้องหมู่บ้านนี้มีสามเนาะสามสี่พุ่นละพอดีฝนตกกับบริมัดซ้ำได้มัดแต่สองให้ใหญ่วันนี้ได้มัดสองคนมานี่ อ่ะสีบ่บริมาซ้ำพี่น้องเอ้ยมันบางอยู่เฮือนก็เลยมาเลยเนาะ ก็มาซอยเพิ่นเลย มืออื่นนี่บ่เอกก็สิบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่าสิไปซอยละบ่าวทาง พุ่นเนาะเพิ่นก็ทันแล้ว ก็เลยมาซอยร้อนก่อนมื้อนี้ไปซอยละบ่าวทางแล้วเนาะ เสริมซ้ำเพิ่นแล้วก็คือสิได้กลับมาอีกเด้อเนาะพี่น้อง <coughs> บ่ได้ไปใช้ดอกเนาะ คำได้นี่เนาะ เมื่อก็ สิมาบดห้ามต่อพี่น้องห้ามหมูกับเบิดอ่ะ เท่านี้เขาแล้วบ่ได้เขาคนเบิดอ่ะ ภาคนี้มีแต่ไอดอนได้ที่ถึงนี่ผู้เดียวนี่ อืมทางเขากับผลเบิดอ่ะ เดี๋ยวแต่บ่าวดอนแถวนี้ ไปพี่น้องได้มาเอคอโตมัดเขาก่อน ตอนนี้เขาก็แล้วนะพี่น้องเลย ถือว่าไว้เติมเนาะมันสองสามสมองเลยนะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ หาให้ได้ก็ ให้ใหญ่ใหญ่ ตอนนี้เรากำลังไปเอารถไถมาขนเราจะขนซอยเพิ่นเนาะ ตอนเช้ามันค่ำอย่างสิได้กลับพี่น้องเลย โอ้โหขึ้นทำไมกัน ขนาดสูงมาสูงกันลง บ่เรียนบ่
เรียนไปนำ
เออ โอ้ทางหมักง่ายนึง นี่หลายๆน้องไมโล มานี่ก็หักจะคล้องมานี่ เอา ตอนนี้เขาก็คนแหละพี่น้องเอ้ยเดิมคนนะเนาะ กำลังได้ ให้ไงให้หนึ่ง ก็สิมาต่อให้หน่อยให้นี่เฮ็ดไล่สองเถี่ยวพี่น้อง หนึ่งสอง ตัวนี้เหลือสามให้น้อยๆก็สิคือสิสองเถี่ยวอีดีหั่นแหละ โอ้ย ให้นี่บ่
ตอนไหนมันต่ำ
นี่แหละขึ้นมาโลดแหละ
นี่เนาะ
เออขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพงกันไป <coughs> มันก็สิบ่งามไปบ่เอาบ่ได้เอาความงามพี่น้องเอาซ้ำมันแน่นก็พอแล้วเนาะ ขึ้นอยู่บ่เฮ้ย ตอนนี้เขาค้นขึ้นรถแล้วนะพี่น้องไปสิได้
ทางไงเดี๋ยวมาพี่ ง่ายเดี๋ยวมา
เชะ ไม่รู้เลย ทางไงครับคนเข่าหลายๆพี่น้องเลย มันจะไปทางไหนดี โอ้มันเจาะแนวอวยมันเจาะขึ้นรถบาวเอเลย ทั้งสั่นทั้งอวยได้ยาวเนาะเพราะว่าส่วงรถเพิ่นมันยาวกว่า เฮ็ดเอาเองนะคือเราออกมาจากโรงงานมันโดด คันบาวเอให้คุ้นสูงขึ้นกว่านี้อีก เลื่อนสูงๆหน่อยเนาะมันไหลได้หลาย ไป อีกเที่ยวหนึงพี่น้องเลยเอาขึ้นเมื่อไหร่ก็สิลงมาอีกเที่ยวหนึงเนาะ แต่เป็นที่ตกผู้แล้ว ที่ทัดนี่ว่าแนวนี้ นั่งให้นี่แล้วก็สองให้นี่ก็อีกครึ่งให้อีกเนาะ ก็จะมาสามเลยก็ว่าได้ ไปเดี๋ยวไปขึ้นไปถ่าเพิ่นอยู่เทิง สูงกะ
มัดแล้วก็คนคนแล้วก็มาคลอง
แต่เดี๋ยวเนาะ โอ้ ทั้งหมดง่ายนึงพี่น้องเลย
ทั้งง่ายเลยใจเนาะ
ก็อย่างว่าเบิดบ่เบิดจักเถื่อ
คนค้อนเขาคนเพื่องคัก
เออ
เอาเสร็จใหญ่เนี่ย
หุ้นเอาหุ้นเอาเนี่ยแต่ก็คือเก่าอยู่ บางทีกองเขาใหญ่นะ เมื่อไหร่ว่าเป็นรอยรอยปลายผมมัดนี่ เมื่อไหร่ว่าวะ
อยู่
จะมารอบสุดท้ายพี่น้องเลย ตะเวนพอดีตกผู้เนาะ พอดีมือสะดาว ทั้งในไรคักพี่พี่น้องคนหลายๆเนาะ สามสี่ให้สี่ห้าให้ไรเบิด เพราะว่าเข่ามันโมนักซ้ำดินหรือว่ากระสอบเนาะมันเป็นถอนเลย เอาได้ๆก็ได้ รถบ่ไปสัก ขึ้นทางไรดี ไม่ได้ไม่ได้พี่น้องเลย ไป อือ โอ้ เกือบบ่รอด นั่นก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามให้พี่น้องมีคนมาซอยมืออื่นนี่ก็ สองมือก็ได้พี่น้องเป็นคนมาซอยนะคันเฮ็ดผู้เดียวประมาณสองสามบัตรหมดแล้วเนาะสามบัตรกว่าสี่บัตรหมดแล้ว เพราะว่าบ่ว่าเอกับบ่ได้มาเนาะมืออื่น มาซอยเป็นสองบัตรเลยพี่น้องแล้วก็สิไปซอยทางระบ้าวอีกเนาะ ระบ้าวกับท่านได้แล้วแล้วก็น้องชายบงเขาไปซอยบ่าวเอกับท่านไปซอยเพิ่นซับพี่น้องเลย ยังได้เนาะที่บ่าวเอสีเลาะไปซอยเพิ่นที่ อ่าคนมาซอยบ่าวเอเนาะ แล้วก็สิเลาะเอารถไถไปค้นเข่าซอยคือกันพี่น้องเพราะว่า หมู่ของแม่เพิ่นก็เอารถไถมาคือกันเนาะซอยแห้งกันไปพี่น้องซอยเดือกันไปแนวนี้เนาะ ยามให้ยามหน้าค้นเขาค้นน้ำกะ เพื่อนละขั้นสองขั้นพี่น้องคนซอยกันไปขั้นรถไถขั้นเดียวก็สิบ่ไหว โอ้ขึ้นยังบ่เด้ นี่ก็ค่ำนะพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่ก็สิเมื่อวุฒห้ำให้หมูเนาะ แล้วก็สิกระเบ็ดกระไก่นะพี่น้องคัน อ่าแม่มันทันเกลือเพราะว่าแม่เพิ่นขาค่าเขาอยู่หน้าห้านเนาะ มือไฟลงไปดังบ้านไปเกลือก็ต้องเบาเอคือเก่าเลยพี่น้อง ไปไม่ใช่กับผายคนตั้งใจเบาเอเนี่ยเด้อพ่อน้องเอ้ยคนรถเที่ยวสุดท้ายแล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะ ถือว่าภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พี่น้องแต่มาซอยเพิ่นสองมื้อแล้วก็สิมาซอยอีกตอนเพิ่นพ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปค้นเขาซอยบ่เอเนาะบ่เอก็สิมาค้นซอยพี่น้องเลยถือว่าแล้วพี่น้องเลยพอดีคำพอดีเนาะ
รีคำพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเดินเอก็สิเดินทางกลับพี่น้อง สิไปบดทำไม้มูต่อเนาะแล้วก็อันนี้แหละเฮ็ดในเฮือนนี่แหละเนาะ
บด
หมดแต่มันบ่มีห้ามกินเด้ ไปพี่น้องคลิปนี้เวสิขอจบไปเพียงสำนี้เด้อ แต่ก็ฝากกำลังใจบ่เอแล้วก็เบิ่งโฆษณาเนาะพี่น้องเป็นการสนับสนุนนักหรือว่าพยัก support กด Super Thanks มากอะไรพี่น้องเอ้ย แต่ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า